สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสู้บอส klaus บอสในเกม Don't Starve Together กันนะครับ ก็เห็นหลายคนบอกว่าบอสตัวนี้มันสู้ค่อนข้างยาก ผมก็เลยจะทำคลิปแนะนำการสู้โดยใช้ของน้อยๆเอาครับ ก่อนแรกให้เราหา Loot Stash ก่อนครับ Loot Stash <laughs> พูดเหี้ยอะไรเนี่ย Stash นี้จะ spawn ได้2 biome นะครับ ก็ biome แรกก็จะเป็น biome หมูที่เป็นพื้นสีน้ำตาลแบบนี้ครับ ก็อันนี้ผมใช้ command เปิดดูนะครับ Loot Stash ก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับ เราต้องหาอะไรมาไขมันก่อนนะครับ ถึงจะ summon บอสได้ ซึ่งนั่นก็คือกวางตาเดียวนั่นเอง กวางตาเดียวก็อาจจะ spawn ใน biome หมูหรือไม่ก็ biome โมเสกนะครับ เมื่อเราตีกวางและกวางหัวชนต้นไม้อะก็จะ drop key มาครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็จะ summon บอสแล้วนะครับ ก็เอากุญแจเปิดแล้วมันบอกว่ากุญแจมันเปิดไม่ออก บอสจะ summon นะครับ บอสคือตัวตรงกลางนะครับ อีก2ตัวเป็นเหมือนตัวช่วย ให้เราล่อซื้อบอส1ที แล้วเราจะตีได้4ครั้งครับ ทำอย่างนี้ได้2รอบนะครับ เดี๋ยวผมจะนับให้ดู รอกวางออก skill ก่อนนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลย อันนี้ล่อซื้อบอส1ครั้งครับ ตี 1 2 3 4 ล่อซื้อบอสครั้งที่2ครับ ตี 1 2 3 4 แล้วกวางจะออก skill ครับ พูดง่ายๆก็คือต้องล่อซื้อบอส2ครั้งก่อนกวางจะออก skill ครับ เราก็จะได้ตีบอสฟรี กวางสีแดงเราสามารถตีต่อได้เลย แต่กวางสีฟ้าเราต้องหลบ freeze รอบแรกก่อนครับ ก็อันนี้ล่อซื้อนะ ตี 1 2 3 4 ล่อซื้อ 1 2 3 4 อันนี้กวางสีแดงเราตีต่อได้อีก4ทีครับ รวมๆ ถ้ากวางสีแดงออก skill เราจะตีได้8ทีครับ ถ้ากวางสีฟ้าออก skill ให้เราอยู่ไกลๆ แล้วก็หลบไปตีหลังบอสครับ แบบนี้ ถ้าเราโดน slow เราตีได้น้อยลงนะครับ ก็ระวังด้วยครับ 1 2 3 4 1 2 3 4 skill ไฟ ตีได้อีกนิดนึง โอเค ตอนนี้บอสก็จะเข้า phase 2แล้วนะครับ ถ้าเลือดเหลือต่ำกว่า 5,000 บอสก็จะ spawn แคปปัส2ตัว ตรงนี้ผมพลาดนะครับ ไปตีมันเยอะเกิน ก็เลยโดนมันฟาด เอื้อ ตอนนี้มัน spawn แคมปัส2ตัวแล้วครับ ให้เราเป่าแพนฟูดเลยนะครับ โอเค แล้วก็ค่อยๆเคลียร์แคมปัสทีละตัวนะครับ ตี1ทีแล้วก็ ล่อซื้อ อย่างนี้เรื่อยๆครับ แคมปัสไคค่อนข้างยากนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะอยู่บนถนนครับ มีแคมปัส2ตัวอีกตัวหนึ่ง ตอนนี้บอสตื่นแล้วนะครับ ก็พยายามไคแคมปัสไปก่อนครับ อย่าเพิ่งไป ยุ่งกับบอส เพราะว่าถ้ายุ่งตอนนี้อันตรายมากๆ โอเค แคมปัสน่าจะตายละ โอเคครับ ตอนนี้ก็ทำเหมือนเดิมได้นะครับ ล่อซื้อ ตี1 2 3 4 skill แข็งหลบไปด้านหลังตี1 2 3 4ล่อซื้อ1 2 3 4ล่อซื้อ1 2ความจริงตรงนี้ตีต่อได้นะครับ ผมพลาด ผมลืมไปว่ามันจะออก skill ไฟ ก็พยายามดูเลือดตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็ อย่าลืมนะครับ เรื่องแสงไฟ เพราะว่าเป็นบอส ที่เลือดค่อนข้างเยอะ ก็เลยควรที่จะ ตีนานเป็นปกติครับ แล้วเราก็ต้อง เป็นบอสฤดูหนาวด้วย เราก็ต้องห่วงเรื่องอุณหภูมิร่างกายตัวเองด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้บอสเลือดเหลือ 2,000 แล้วครับ เช้าละ ตีไปเรื่อยๆครับ อันนี้ผมก็ลืมพก Thermal Stone นะครับ ก็เป็นข้อผิดพลาดของผมเอง ทุกคนควรพก Thermal Stone ไว้อยู่ละ เพราะว่ามันเป็นฤดูหนาวครับ ตีไปเรื่อยๆเลย โอเคครับ เข้าเฟส3ละ บอสไม่ได้ตายจริงนะครับทุกคน บอสจะฟื้น ตอนนี้ให้เราอยู่ห่างๆไว้เลยครับ เพราะว่าบอสจะมีท่าใหม่ คือท่ากระโดดครับ วิธีสู้กับบอสท่ากระโดดนะครับ ให้เรารักษาระยะห่างไว้ก่อน หลังจากกระโดดเสร็จเราล่อซื้อได้ทีหนึ่งครับ แล้วก็ pattern มันจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ ไม่ใช่2ที แต่บอสจะสุ่มออก skill หลังจากที่บอสกระโดดไปแล้วนะครับ อาจจะเป็นท่าตีใกล้หรือว่าท่ากระโดด หรือว่ากวางมันก็ต้องดูไว้ครับ ต้องฝึกบ่อยๆถึงจะชินเอง เฟส2เป็นเฟสที่สู้ยากมากครับ ถ้าไม่มีถนนนี่ ถ้ากระโดดน่ากลัวมากครับ เพราะว่าหลบยากมากๆ เราจะตีบอสได้แบบ ครั้งละทีอะครับ แต่นี้ผมโชคดีมีถนนเนาะ ก็เซตที่ผมใช้ก็ใช้ ชุดเกราะ Football Helmet Rock Suit Walking Cane Ham Bat Plant Foot แล้วก็เห็ดอีก2อันนะครับ เห็ด2สีอย่างละ10อัน ก็ เป็นแทบ จะเป็นของที่ low spec เลยก็ว่าได้ เป็นของที่แบบ ใช้น้อยมากครับ กับการสู้บอสตัวนี้ อีกเรื่องหนึ่งผม spawn ไอ้ Star Caller Staff มาเป็นไฟนะครับ ถ้าทุกคนมีปัญหาเรื่อง ไฟก็พยายามสู้ตอนเช้าอีกวันนะครับ ก็บอสตัวนี้สู้ไม่ถึง1วันหรอกครับ บอสตัวนี้สู้ประมาณครึ่งวันกว่าๆ ถ้าสู้ตอนเช้าก็จะไม่ต้องห่วงเรื่องไฟครับ แต่นี้ผมสู้ตอนเย็นของเมื่อวาน ก็เลยนานหน่อย โอเคบอสจะตายแล้วครับ อ๋ออันนี้ผมพลาดนะ แล้วก็อย่าพยายามเดินใกล้กวางนะครับ เพราะกวางจะขวิดเราได้ โอเค พลาด ตี เลือดเหลือ1จะตายแล้ว ตาย โอเคครับ อันนี้ก็บอสก็ตายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หลังจากบอสตายก็จะ drop stack anther แล้วก็เอาไปไข loot stash ได้ครับ กิน green cap ก่อน หิวเลือดหิวเลือด โอเค ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยครับ ถ้าคลิปนี้ถึง1ไลค์ ผมก็ จะทำคลิปสู้บอสต่อไปให้ดูนะครับ ก็อาจจะทำคอนเทนต์อื่นๆอีกแหละ เพราะว่าช่วงนี้ผมว่าง บ๊ายบายครับ